สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำน้ำยาเห็ดกันค่ะ อันนี้เห็ดฟางนะ ซื้อมาจากในตลาดบางใหญ่ โลละ140 บาท เห็ดเมื่อกี้นะคะทุกคนเอาไปปั่น แล้วก็เนี่ยสรุปได้น้ำยา กะทิเห็ด น้ำยาเจนะคะทุกคน เดี๋ยวกินกับขนมจีนขนมจีนมาไว้2 โล แล้วก็มีแตงกวา มีมะเขือด้วยแหละ แต่เราเอาแตงกวาอย่างเดียว เดี๋ยวลองชิมค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า
จริงมันเปรี้ยวเหรอวะ
น้ำยาอร่อยค่ะ เหนียวมูนใส่ถั่วดำนะทุกคนเหมือนข้าวหลาม หรือข้าวเหนียวมูนปกติอะน่ากิน ก็ข้าวเหนียวไปนึ่งก่อน แล้วก็ ใส่น้ำกะทินึ่งเสร็จใส่น้ำกะทิ แล้วก็ ถั่วดำที่เราได้ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว หรือซื้อเอาก็ได้ตอนนี้เขาต้มสุกก็ โลหนึ่ง65 บาทค่ะ ในตลาดมีอยู่ ง่ายๆทุกคนลองทำดู อร่อยง่ายๆ